เด็กหญิงบ้างเด็กหญิงเมธาพรชูประเสริฐปไหน
กิจกรรมมอบรางวัล เนื่องในวันคริสต์มาสนะฮะวันนี้ โรงเรียน วัดบ้านหนองแขมให้กับน้องๆโดยผู้อำนวยการนะครับ
ป สอ งน้องใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ อ่ะต่อไปปสี่บ้างปสี่เด็กหญิงวันนิสาเกยดำ อ่ะขอฉลากหน่อยค่ะ อ่าต่อไปเป็นน้องอนุบาล น้องอนุบาล นะคะต่อไปเป็นน้องอนุบาลสามนะคะเด็กหญิงวัชรวลีนะคะวัฒนวิพัฒน์นะคะ เด็กหญิง ต่อไปน้องปหนึ่งนะคะเด็กชายวีรพันธ์จันดากุลนะคะ มาไหมเอ่ย วีรพันธ์จันดากุลมาไหมคะน้องกายน้องกายนะคะ มาไหม กายเอ้ย ถ้าครูไม่รู้ชื่อเล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะนี่ สวัสดีขอบคุณครับ อ่ะน้องปหนึ่งอีกนะเด็กชายจิรวัฒน์สุขยา อ่ะน้องปหนึ่งไปแล้วพี่มัธยมบ้างเด็กชายพงศิษฐ์สายน้อยม หนึ่งนะคะ เด็กชายพงศิษฐ์ลุกมาเลยลุกลุกมา อ่ะต่อไปพี่ปหกนะคะพี่ปหกหกครับ หนึ่งเด็กชายพลชนะทรัพย์แดง อ่ะพี่ปหกมาแล้วอ่ะให้น้อง